นายสนธิยาสวัสดีเตรียมยื่นร้องต่อกกต.สอบธรรมนัสพรหมเผ่า2ปมสำคัญระหว่างหาเสียงเลือกตั้งซ่อมเขต 8 นครศรีธรรมราช กล่าวอ้างเป็นผู้จัดการรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาและสัญญาจะช่วยเหลือค่ารถลุงป้าชี้เสี่ยงผิดกฎหมายเลือกตั้ง
ความรู้สึกที่ผ่านมา การเมืองที่ผ่านมา ที่ทำให้พวกเราต้องเจ็บปวดหัวใจ แต่ครั้งนี้สนามเลือกตั้งครั้งนี้ เวทีปราศัยนี้ ถึงแม้จะเป็นเวทีสุดท้าย ในการหาเสียงเลือกตั้งซ่อมเขต 8 เมืองคอน แต่ผมประกาศต่อพ่อแม่พี่น้องตรงนี้ทุกคนว่า นี่คือจุดเริ่มต้น ที่จะทำให้การเมืองของเมืองคอนการเมืองของประเทศนี้ เป็นการเมืองที่ชาวเมืองคอนต้องการมาโดยตลอดใช่ไม่ใช่ พ่อแม่พี่น้องครับ การเลือกตั้งครั้งนี้มีเทคนิคแท็กติกวิธีการหาเสียงมากมายเยอะแยะเต็มไปหมด เพื่อนของผมไม่ว่าจะเป็นสสรังสิมันต์สสภัคมลสสรักชนกพี่ต๋อมชัยธวัฒน์หมอมูสัง หรือแม้แต่ดร.ณัฐกิจอยู่ดวงปรีชา และเพื่อนๆของผมทุกคนที่วันนี้มาขึ้นเวที เราจะพูดอย่างไรถ้าตายพวกเขาก็ยังโจมตีเราอยู่ โจมตีเพื่อให้คนที่จะออกไปเลือกในอีก2 วันต่อจากนี้ ในวันที่ 27 เมษายนเกิดความลังเล ว่าตกลงจุดยืนของพรรคประชาชนเป็นอย่างไรกันแน่ หน้าที่ของผมในวันนี้ในฐานะหัวหน้าพรรค พูดแทนลูกพรรคทุกคน พูดตามสโลแกนของหมอณัฐชัดเจน พรรคประชาชน ไม่เอานายใหญ่ไม่ร่วมกับรัฐบาลชุดนี้แน่นอน ชัดพอไหมครับพ่อแม่พี่น้อง ใครที่อยู่ฉวางใครที่อยู่ช้างกลางใครที่อยู่นาบอนใครที่อยู่พิปูนแล้วยังลังเลอยู่ เป็นหน้าที่ของพวกผมของพ่อแม่พี่น้องตรงนี้ทุกคนช่วยกันบอกความชัดเจนนี้ออกไปต่อครับ พ่อแม่พี่น้องครับ ผมเองดู VTR เมื่อสักครู่เพิ่งเห็นครั้งแรก มีความรู้สึก สะเทือนในหัวจิตหัวใจอยู่เรื่องหนึ่ง ซึ่งผมเชื่อว่าพ่อแม่พี่น้องทุกคนก็รู้สึกแบบเดียวกับผมครับ พ่อแม่พี่น้อง 20 ปีที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ พวกเราต้องอยู่ในระบบการเมือง ที่บรรดานักการเมืองบรรดานักเลือกตั้ง เข้าไปแสวงหาผลประโยชน์หาเงินทอน เพื่อต้องการเอาชนะการเลือกตั้งอย่างเดียวเท่านั้น ต่อสู้ทางความคิด ให้พวกเราเป็นเหยื่อ ผมเองก็เป็นเหยื่อ ที่ผ่านมาครับ พ่อแม่พี่น้องชาวใต้มีความภาคภูมิใจกับการเมืองโปร่งใสตรงไปตรงมา ต้องการนักการเมืองที่สุจริต เป็นสิ่งที่ถูกไม่เคยผิดใช่ไม่ใช่ พ่อแม่พี่น้องในอีกหลายๆภาคหลายๆจังหวัด ต้องการนักการเมืองที่เข้ามาบริหารประเทศแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจปากท้องดูแลคนรากหญ้าความคิดพวกเขาก็ไม่ผิดใช่ไม่ใช่ ผมเองก็เคยเป็นคนหนึ่ง ที่ออกไปตัดสินใจเลือก บรรดาพรรคทุกพรรคที่มันมัดรวมกันหมดแล้วในวันนี้ เคยตัดสินใจเลือกที่อาจจะไม่ตรงใจกับคนใต้มาบ้างแต่วันนี้ผมตาสว่างจากการทำงานการเมือง ตาสว่างจากอะไรครับพ่อแม่พี่น้อง ตาสว่างจากการที่วันนี้นายกรัฐมนตรี ลูกสาวของนายใหญ่ เมื่อโดนนักข่าวถาม ว่าดีลแลกประเทศคืออะไร นักข่าวโยนคำถามต่อไปว่าได้คุณพ่อกลับบ้านแทนที่นายกจะตอบว่าปฏิเสธเปล่าเลย กลับตอบนะนักข่าวมาว่าอ๋อเป็นเรื่องนี้เรื่องเดียวตลอดไป พ่อแม่พี่น้องครับคนเป็นผู้นำประเทศยอมรับต่อสาธารณชนหน้าตาเฉย ยอมรับว่าครั้งนี้มาเป็นนายกเพื่อผลประโยชน์ครอบครัวตัวเอง นี่แหละครับการเมืองแบบที่ผ่านมา ที่ทำให้พวกเราต้องออกมาประกาศจุดยืนต่อพ่อแม่พี่น้องว่าพอได้แล้ว เราแค่ต้องการการเมืองที่ทำเพื่อประโยชน์ของคนส่วนใหญ่ พ่อแม่พี่น้องครับ27 เมษายนนี้ มีบัตรเลือก แค่หนึ่งใบ มีบัตรเลือกตั้งเพียงแค่หนึ่งใบ ผมอยากให้พ่อแม่พี่น้องช่วยกันสื่อสาร ออกไปเลือกกันให้ดีๆเลือกยังไงให้ได้พรรคที่ใช่และให้ได้คนที่ถูก ถ้าไปกาเบอร์อื่นกาผิดเบอร์ อาจจะได้พรรคที่โกหกหลอกลวง อาจจะได้พรรคที่มีกลุ่มผู้มีอิทธิพล เกี่ยวข้องกับเครือข่ายการค้าแป้งอยู่ร่วมพรรค ถ้าเลือกผิดอาจจะได้พรรคที่หลายๆคนบอกว่า เขาทุจริตการเลือกตั้งจนทำให้เราต้องมาเลือกตั้งในวันนี้ กาผิดเบอร์ก็ได้ผิดพรรคและได้ผิดคน แต่ถ้ากาเบอร์3ถ้ากาเบอร์3ได้ถูกพรรคและได้ถูกคนแน่นอนใช่ไม่ใช่ พ่อแม่พี่น้องครับ จุดยืนของพรรคประชาชนเราชัดเจนมาโดยตลอด สโลแกนง่ายๆอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน คำพูดง่ายๆแต่ทำยากผมรู้ แต่วันนี้พ่อแม่พี่น้องพร้อมไหมกับพวกผมหรือยังที่จะทำให้อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนพร้อมไหมพร้อม แค่ทำการเมืองเพื่อผลประโยชน์ของคนส่วนใหญ่ไม่กลับไปกลับมาไม่โกหกหลอกลวงไม่ทุจริตคอร์รัปชันมันยากตรงไหน มันยากอย่างเดียวก็เพราะเขาทำการเมืองเขาไม่ได้สนใจประโยชน์ของประชาชนอย่างจริงๆ เบอร์ 3นอกจากถูกพรรค ยังถูกคนครับพ่อแม่พี่น้อง ดร.ณัฐกิจอยู่ด้วงปรีชา เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถมีวุฒิ ภาวะมีเจตจำนงทางการเมือง พร้อมเป็นผู้นำในเขต 8จังหวัดนครศรีธรรมราช มีความรู้ความสามารถยังไงครับพ่อแม่พี่น้อง จบปริญญาเอกถึงเมืองนอกเมืองนา พี่ต๋อมบอกไปแล้วเป็นวิศวกร ไม่เพียงแค่นั้น มีประสบการณ์ทำงานพร้อมในสภาผู้แทนราษฎร ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่คนนี้ทำกับมือร่วมกับสสรังสิมัน และสสของพรรคประชาชนอีกหลายๆคน มีเจตจำนงทางการเมือง เมื่อกี้ดร.ณัฐบอกแล้วผมยืนยันในฐานะหัวหน้าพรรค ถ้าวันนี้ไม่มีพรรคประชาชนเขาไม่คิดจะทำการเมืองไม่คิดจะทำการเมืองที่ต้องซื้อสิทธิ์ขายเสียงใช่ไม่ใช่ มีวุฒิภาวะครับพ่อแม่พี่น้อง ผมอยากให้พ่อแม่พี่น้องดูวิธีการหาเสียง ของพวกเราทุกคน รวมถึงดร.ณัฐ ดูวิธีการตอบ แล้วพ่อแม่พี่น้องดูวิธีการสื่อสารการตอบของพวกเราเทียบกับคนที่เป็นนายกอยู่ตอนนี้ ผมไม่ขออะไรเลย3ข้อนี้ผมยืนยันได้มีความรู้ความสามารถมีเจตจำนงมี วุฒิภาวะ ถูกคนแน่นอนถ้ากาเบอร์3พ่อแม่พี่น้องครับ การเลือกตั้งครั้งนี้มีหลายเบอร์ หลายคนบอกแล้ว ถ้าชอบผลงานรัฐบาล2 ปีที่ผ่านมา3เบอร์นั้นกาเบอร์อะไรก็ได้ แต่ถ้าไม่ชอบกา พรรคประชาชนกาเบอร์3แต่เผื่อหลายๆคนยังไม่เข้าใจครับพ่อแม่พี่น้อง หลายคนเขาบอกว่าเป็นการเมืองหลายขั้ว มีตัวเลือกหลายตัวเลือก วันนี้ผมอยากมายืนยันต่อพ่อแม่พี่น้องชาวจันดี ชัดๆอีกสักหนึ่งครั้งครับ เหลือแค่2ขั้วเท่านั้น ขั้วหนึ่งคือขั้วนักเลือกตั้ง อีกขั้วหนึ่งคือขั้วฝ่ายประชาชนใช่ไม่ใช่ พ่อแม่พี่น้องครับ ผมไม่เคยเอาดีเข้าตัวเองบอกว่าพรรคประชาชนคือพรรคเดียวเท่านั้นที่อยู่ข้างประชาชน ผมเชื่อว่ายังมีพรรคอีกหลายพรรค ที่อยู่ข้างประชาชนเช่นเดียวกัน แต่ในสนามเลือกตั้งครั้งนี้เราเห็นแล้วว่าตัวเลือกที่เหลืออยู่อีก3ตัวเลือกฝั่งโน้นเขาอยู่ข้างเดียวกันไปหมดแล้ว แล้วพ่อแม่พี่น้องจะหวังพึ่งได้ยังไงครับปัญหาราคายางตกต่ำสงครามการค้าที่เกิดขึ้น ถูกพ่อค้ากดราคาผมได้ยินข่าวครับ ได้ยินข่าว ชาวสวนยางมีความชัดเจนเสนอ7มาตรการต่อรัฐบาลผมยกตัวอย่างอะไรบ้าง กำหนดราคารับซื้อให้ชัดเจน กำหนดบทลงโทษต่อพ่อค้าคนกลางที่เอารัดเอาเปรียบ ในขณะที่ประชาชนชัดเจน รัฐบาลมีความชัดเจนอะไรบ้าง วันหนึ่งนายกบอกว่าสหรัฐอเมริกาขอเลื่อนนัด วันหนึ่งรองนายกออกมาว่าเราขอนัดเอง อีกวันหนึ่งสถานทูตอเมริกาบอกว่าเราไม่เคยนัด ตกลงมันยังไง พ่อแม่พี่น้องครับ ไม่ว่าจะพรรคไหนฝั่งนั้นอีก3เบอร์ตราบใดที่ยังได้แพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี หมดหวังไปเลยกับการแก้ไขปัญหาสงครามการค้าซึ่งส่งผลกระทบต่อราคายางของพ่อแม่พี่น้องชาวนครศรีธรรมราชทุกคนใช่ไม่ใช่ ยังมีปัญหาเรื่องที่ดินทำกินครับพ่อแม่พี่น้อง ผมเคยมาลงพื้นที่ด้วยตัวเองที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี พบว่ามีพ่อแม่พี่น้องชาวสวนปาล์มในบริเวณนี้ทั้งนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีดร.ณัฐ ณัฐกิจก็ทำงานอยู่ใน กรรมาธิการที่เกี่ยวข้องกับที่ดิน พวกเราพรรคประชาชน ถึงแม้ไม่ได้เป็นรัฐบาลแต่วันนี้ผมจะบอกว่าพ่อแม่พี่น้องต้องกาขั้วที่สองกาขั้วประชาชนกาเบอร์3เพราะสิ่งที่พ่อแม่พี่น้องต้องการ ไม่ใช่สสรัฐบาลที่สสรักชนกบอกว่าจะไปยืนกุมเป้าในสภา แต่คือสสฝ่ายค้านที่ทำหน้าที่เป็นปากเป็นเสียง พูดแทนพ่อแม่พี่น้องชาวนครศรีธรรมราชทุกคนใช่ไม่ใช่ จะเลือกมันไปอีกทำไมกับอีกสสหนึ่งฝั่งรัฐบาลมันทำอะไรไม่ได้ เลือกสสพรรคประชาชนเบอร์3ดีกว่าถูกไม่ถูก พ่อแม่พี่น้องครับนี่คือความสำคัญของการเลือกตั้งครั้งนี้ หนึ่งก็คือมีบัตรใบเดียวเลือกให้ถูกพรรคและเลือกให้ถูกคนกาเบอร์อื่นผิดทั้งพรรคผิดทั้งคน และสนามเลือกตั้งครั้งนี้ภายใต้รัฐบาลที่ล้มเหลวที่รอการยุบสภาอย่างที่พี่ต้อมบอก เปล่าประโยชน์ที่จะเลือกสสฝั่งรัฐบาลเข้าไปทำงาน เพราะเขาจะไม่มีวันเป็นปากเป็นเสียงแทนพ่อแม่พี่น้องเพราะยังสมประโยชน์กันอยู่มีอะไรก็เงียบไว้ก่อน สิ่งเดียวที่จะเป็นประโยชน์ต่อพ่อแม่พี่น้อง2 ปีต่อจากนี้คือเบอร์3พรรคประชาชนณัฐกิจอยู่ด้วงปรีชาเท่านั้นใช่ไม่ใช่ พ่อแม่พี่น้องครับ แล้วไม่ใช่เพียงแค่2 ปีต่อจากนี้ ไม่ใช่เพียงแค่อายุของสภาชุดนี้ อาจจะเหลือไม่ถึง2 ปีถ้ารัฐบาลยุบสภาก่อน พูดปุ๊บฟ้าผ่าเลย สงสัยเรื่องจริง พ่อแม่พี่น้องครับ ชาวนครศรีธรรมราชชาวใต้ทุกคน ที่ผ่านมาเรายืนยันว่าอยากทำการเมืองให้ดีการเมืองซื่อตรงต่อประชาชนตรงไปตรงมาไม่คดโกงไม่โกงกินประเทศ ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันที่ฝังรากลึก ไม่ว่าจะอยู่กับกลุ่มทุน ฝังระบบราชการหรือนักการเมืองก็ตามแต่ พรรคประชาชนเรามีจุดยืนที่ชัดเจนไม่อดทนต่อการทุจริตคอร์รัปชันทุกรูปแบบ แล้วถ้าวันนี้ สนามการเลือกตั้งซ่อม ที่ผมบอกได้เลยว่าไม่ใช่เป็นการซ้อมเลือกตั้งปี 70 ของพรรคประชาชน แต่เป็นสนามจริงของณัฐกิจอยู่ด้วง ถ้าพ่อแม่พี่น้องเมืองคอน ปักธงให้กับณัฐกิจอยู่ด้วง จะเป็นการก่อกู้ศักดิ์ศรีความภาคภูมิใจของพ่อแม่พี่น้องชาวใต้ให้คงอยู่ต่อไปว่าเราต้องการการเมืองที่ดีใช่ไม่ใช่ การเลือกตั้งครั้งนี้พ่อแม่พี่น้อง มีความสำคัญ ไม่ได้แค่ได้ผู้แทนของเขต8 4 อำเภอในจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ แต่มันคือการส่งสัญญาณ การสั่งสอน รัฐบาลผสมพันธุ์ข้ามขั้วบรรดานักการเมืองนักเลือกตั้ง ที่ไม่ได้เห็นผลประโยชน์ประชาชนเป็นตัวตั้ง การ ส่งสัญญาณออกไปยังพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั่วทั้งประเทศ ว่าการเปลี่ยนแปลงในการเลือกตั้งปี 70 ไม่ต้องรอถึงปี 70 แต่เกิดขึ้นแล้วในวันที่ 27 เมษายนนี้ใช่ไม่ใช่ พ่อแม่พี่น้องครับ นี่คือความสำคัญทั้งหมดที่วันนี้ผมอยากมาสื่อสาร ด้วยใจของผมเองต่อพ่อแม่พี่น้องทุกคน ผมขอขมวดปิดท้าย ด้วยความรู้สึกของผมครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้สิ่งที่ประเทศไทยเผชิญอยู่ เรามีปัญหารอบด้าน การเมืองที่ไม่เคยดีพอตลอดการต่อสู้หลายสิบปีที่ผ่านมา ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจปากท้อง ไหนจะมีเรื่องสงครามการค้า ยังมีเรื่องระบบราชการเมื่อกี้ดร.ณัฐกิจก็บอกเรื่องรัฐรวมศูนย์ มีการทุจริตคอร์รัปชันในหมู่ข้าราชการ นี่คือระเบิดเวลาพ่อแม่พี่น้อง ที่ถ้าวันนี้เราไม่เริ่มแก้ ที่เขต8นครศรีธรรมราช ผมก็ไม่รู้ว่าเราจะถอดชนวนถอดสลักระเบิดเวลานี้ได้ทันหรือเปล่า พ่อแม่พี่น้องครับ ผมมาส่งต่อความตั้งใจเดียวในฐานะหัวหน้าพรรคประชาชน ปัญหาที่สำคัญของประเทศตอนนี้ถ้าจะให้ผมพูดโดยสรุปขอแค่3ข้อกับ1ขีดเส้นใต้ครับ ทำการเมืองให้ดีทำระบบราชการให้ดีทำเศรษฐกิจปากท้องให้ดีและไม่เอาการทุจริตคอร์รัปชันพ่อแม่พี่น้องเอาไม่เอา นี่คือจุดยืนง่ายๆของพรรคประชาชน ที่ 27 เมษายนนี้ ผมรังสิมันต์ ภัคมล อีกหลายๆคนรวมถึงดร.นัท แก้ให้ท่านไม่ได้ นอกจากตัวของท่านเองครับ พ่อแม่พี่น้องครับ ถ้าอยากจะเริ่มต้นอยากจะแก้ไขอยากจะถอดสลักระเบิด อย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ ช่วยกันบอกต่อนะครับช่วยกันบอกต่อ ไม่มีใครมีพลัง ที่มีอำนาจมากไปกว่าพ่อแม่พี่น้องเขต8ชาวนครศรีธรรมราชทุกคน เมื่อกี้รังสีมันบอกว่าอยู่ข้างหน้านี้ถึงแม้ฝนจะตกคนยังไม่ไปไหนขอคนละ20เสียงได้ไม่ได้ ถ้ากลับไปที่บ้าน บอกต่อ20คน ช่วยกันจดชื่อแบบเป็นหัวธรรมชาตินะไม่รับไม่จ่ายเงินนะจดกันให้ได้คนละ20ชื่อ ณัฐกิจเป็นผู้แทนเขต8แน่นอนดีไม่ดี พ่อแม่พี่น้องครับ ผม หมดเรื่องเล่าในวันนี้ คงไม่มีอะไรเกินไปกว่าการบอกลาแต่อยากบอกลาให้เกิดความฮึกเหิม ด้วย 2-3 ประโยคสุดท้ายช่วยกันส่งเสียงนิดนึง27 เมษายนนี้เข้าคูหากาเบอร์ เข้าคูหากาเบอร์ ส่งผู้แทนที่ผู้แทนดร.ณัฐกิจอยู่ด้วงเป็นตัวแทนของชาวเขต8เมืองคอนและตัวแทนของปวงชนชาวไทยทุกคนได้ใช่ไหมครับ ขอบคุณครับ
Music.